ใครอยากเป็นคนที่ดวงเฮงดวงปัง คลิปนี้พลาดไม่ได้คุณต้องดู เพราะดวงที่จะเฮงจะปังเกิดจากตัวเรา เราสามารถที่จะสร้างมันมาได้ สิ่งแรกนะคะ ถ้าเราจะทำให้ดวงมีดวงเป็นคนที่มีดวงสุดเฮงสุดปัง สิ่งแรกอารมณ์ความรู้สึกของเราสำคัญมาก ลองสังเกตตัวเองดูนะว่าเราในแต่ละวันเรามีอารมณ์และความรู้สึกด้านไหนมากกว่ากันระหว่างด้านลบและก็ด้านบวก ถ้าคุณมีอารมณ์ความรู้สึกด้านบวกมากกว่ากัน คุณก็มาถูกทางแล้ว คุณสามารถที่จะสั่งดวงให้ของคุณปังได้ ถ้าใครยังด้านลบมากกว่า คุณก็ต้องฝึกมองโลกในแง่ดีให้ได้ มีอารมณ์ความรู้สึกด้านดีให้ได้ และต้องเป็นคนที่ยิ้มแย้มแจ่มใสในแต่ละวัน เพราะการที่เราจะเป็นคนที่ดวงเฮงดวงปัง เราต้องเป็นคนยิ้มแย้มแจ่มใส ไม่ใช่แต่ละวันคุณนั่งบูดหน้าบึ้งนั่งแต่เอาเศร้าสร้อยไม่ได้ แบบนั้นคุณก็ดวงคุณก็จะตกแน่นอน ถ้าคุณต้องการที่จะดวงดี คุณต้องมีอารมณ์ความรู้สึกที่ดี และสิ่งที่สำคัญเมื่อเรา เป็นคนที่อารมณ์ดีแล้วนะคะ ความรู้สึกดีแล้วเราคิดอะไรในด้านบวกแล้วนะคะ สิ่งต่อไปเราก็ต้องเป็นคนที่ พูดเป็นคำพูดในด้านบวกเช่นเดียวกัน นะคะ เราลองสังเกตดูคนที่เขาสำเร็จหรือคนที่ดวงเขาเฮงเฮงปังปังเขาใช้ภาษาคำพูดแบบไหน เราก็จงใช้ภาษาและคำพูดแบบที่คนที่ดวงเฮงดวงปังเขาพูดกันเขาทำกันแบบไหน เราก็ทำตามเขาแบบนั้น และสิ่งที่สำคัญอีก เราต้องเป็นคนเป็นเรียกว่าเป็นคนเป็นนักยินดี กับคนอื่นด้วยใจของเรา เห็นเขาคนอื่นเขามีรถดีๆ มีบ้านดีๆ เขามีโชคเขามีลาภกัน เขาทำมาค้าขายขึ้น นะคะ เราก็ยินดีกับเขา เป็นนักชื่นชมยินดีที่ออกจากใจของเรา และเราก็เป็นแบบนั้นได้เช่นเดียวกัน นะคะในเมื่อเขามีได้เขาเป็นได้ เราก็มีได้ เราก็สามารถที่จะสร้างตัวเองให้เป็นแบบนั้นได้เช่นเดียวกัน และเราก็ต้องเป็นนักแบ่งปัน สิ่งที่ดีให้กับคนอื่นด้วย ไม่ใช่เราหวังที่จะไปเอาอย่างเดียว นะคะ เราต้องเป็นนักแบ่งปันสิ่งที่ดีๆให้กับคนอื่นเขาด้วย มีอะไรที่ มีสาระมีประโยชน์ เราก็แบ่งปันให้คนอื่น อันไหนที่ทำให้เรารู้สึกว่า แบ่งปันแล้วเรามีความสุขเราก็ทำไป นะคะ เราก็ทำไปอะไรที่เรามีความสุขเราก็แบ่งปันนะคะ ถ้าเราทำแบบนี้ได้นะคะ ไม่ว่าคุณจะ มีอาชีพอะไร คุณก็ประสบความสำเร็จได้แน่นอนนะคะ เพราะให้คุณเชื่อมั่นในตัวเองนะคะว่า เราสามารถที่จะทำในสิ่งที่เราปรารถนาได้ เราสามารถเป็นคนที่เราต้องการที่จะเป็นได้ ถ้าเราศรัทธาและเชื่อมั่นในตัวเราเองนะคะ เราเป็นคนที่มีพลังงานสูงในตัวเอง เราต้องชื่นชมในตัวเองก่อน ไม่มีพลังอำนาจไหนข้างนอกนะคะ ที่จะสู้พลังในตัวของเราเอง จงเชื่อมั่นในตัวเอง ว่าเราเก่งว่าเราสามารถที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ตามที่เราปรารถนานะคะ เราก็สามารถที่จะเป็นคนที่ดวงเฮงดวงปังได้นะคะ เทคนิคนะคะบอกไปแล้วสรุปให้อีกสักทีหนึ่งนะคะ ก็คือเราต้องเป็นคนที่อารมณ์ดี มองโลกในแง่ดีในแต่ละวัน พูดแต่สิ่งที่ดีๆ พูดถึงแต่สิ่งที่เราปรารถนา เป็นนักชื่นชมยินดีจากใจของเรา และเป็นนักแบ่งปันสิ่งที่ดีให้กับผู้อื่น และต้องเชื่อมั่นศรัทธาในตัวเอง เพราะตัวเราเองถ้าเราเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเอง ไม่ว่าเราจะทำอะไร เราก็ประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอน เห็นไหมคะว่าความเฮงความปังเราสามารถที่จะสร้างเองได้นะคะ ไม่ว่าเราปรารถนาสิ่งไหนนะคะ เราสามารถที่จะกำหนดเองได้ทุกอย่าง ฉะนั้นเราต้องการมีชีวิตแบบไหนนะคะ เราก็เป็นคนเลือกเอง เราสามารถที่จะกำหนดเองได้ในทุกๆอย่างในชีวิตที่เราปรารถนา ลองฝึกทำซ้ำๆบ่อยๆ แล้วเราจะเป็นคนดวงเฮงดวงปังเอง เมื่อดวงเราดีแล้วนะคะ ดวงเฮงดวงปังแล้วไม่ว่าเราจะทำอะไร เราก็ประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนแบบง่ายๆ สบายๆค่ะ